สางไปเบิ่ง
อืมเต็มสางเออ
งาม
จังแม่นเนาะ อืม
สบายดีป้าลุงเลยลูก
แซ่บบ่ลูก
สบายดีป้าลุง
เนย เนยนั่งดีๆลูกล่ะ
กินหวานน้ำร้านเด้อ
เฮากินบ่แห้ง <laughs> เพิ่นกินอยู่เฮือนแล้ว
เลย
<laughs>
กับบุไลกับป้ามเอาหวานมาพักเลย
จ้านั่งลงลูกล่ะ
ขอบใจหลายเด้
หากับเบิดบ่ไหลพี่น้อง
อผู้ใหญ่ใจบุญเด้อ
จ้า
เลย มันก็คืมพระคืมฝนอีกแล้ว
แม่น
คนหยิหยิมาเลยพี่น้องเอ้ยคนกับ
อืม
มาแล้วเธอหนึ่ง
ข้าว ข้าวอันกู้อัน
แม่น
<laughs> ข้าวให้เดียว
กู้เข่า
ไปนั่งพู
เลย
ไปลูกไปไป
ไปกิน
ไปไปนั่งน้ำนองไว้ลูก ไปสิมาลิไปนั่งเอ็งก็ไปนั่งน้ำนองนะ
อย่าตักไปลูกมันเหี่ยนะลูก
ไป ฮะ
อืม
ตักไปสวยหน่อยหน่อย
มานี่ลูก
ฮะ อืม อืม อืมเอ้ยช่างเลย มีแต่ตัวพีๆเนาะงัวก็ได้
มันบ่
มันดื้อ
มันบ่หิวเด้
อืม
หยามันลายแบบว่า
แม่น
กินเบิดชุดนี้มันก็ไปกินดอนนั่นเพราะว่ามันกวางเนาะมันเลยหากิน
อืม
ว่าผัดงัวหน่อย
ธรรมชาติของมันเฮาบ่ได้ผูกมันมันเนี่ย
แม่น อืม อืม อยู่สองคนแม่ลูกมันนี่ก็ได้
เลย
สาม
ลูกนอน
แม่นสามคนแม่ลูก
น้องแพตตี้กับน้องนัน
แม่น
เนี่ยกับน้องนัด
<laughs>
เพิ่นนอนแล้วก็เลยลงไปหมัดเขาอ่ะอย่าฝนตกเผื่อ
อืม อืม
พอลูกพกเพิ่นมาแต่แต่ เกี่ยวข้าวซอยลุงบอยมัน
<laughs> อืม
ก็เลยอันเพิ่นน้อยนอนแล้วก็เลยลงไปหมัดเขาเผื่อก็เลยค้นหิวเอา
เออ ใครแต่มันบ่หลายเนาะ
เลย
เป็นตาฝนสิตกเนาะโอ้ยอุกอั่งเลยเนาะ
เลย
เฮาหากะเกี่ยว
เรียกเบิ่งเขากับเขาก็เริ่มสุกอีกแล้ว
อืม
คือหาบ่งกองกับบ่มี เอามาตากช่องแดดว่านนี่ก็มานี่ยังสุ่มอยู่
อืม
ก็ยังบ่ทันแห้งซ้ำ
อืม แซ่บบ่ลูก
แซ่บบ่ลูกอ่ะ แซ่บบ่ตะนัน หวานบ่ หวานบ่ลูก ตื่นมาได้กินของหวาน
หากะ ตื่นนอน
เลย เลยเลยเลย
มากับเพิ่นนอน
เลย เลยงัวมา งัวไปไล่มาได้เลย
ไปลูกละไปไหน
งัวออกแล้วลูกไหลมาไปลูก
ไว้ไว้ไว้
แล่นลูกละแล่น
อืม อุ้ยหูจักความแต่โอ้ยลูกละ จบแต่แต่บอกได้ใส่ฟังเนาะ
ไล่มาพี่ไล่มาพี่ ลัดทางหน้ามันพูดลัดทางหน้ามัน
เอ้าเอ้าเอ้าเฮ็ดได้บัดนี้เอ้า
แล้วจะไล่ไปทางพูด
<laughs> เฮ้
ลัดหน้ามันไว้
ได้แต่ไหลก้นแพตตี้ลูกเอ้ย เอ้าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
ลัดหน้ามันมาพี่
เอ้า
ดื้อได้งัวตัวนั้นก็ได้
อืมตีแต่บ่ออกเนาะ เอ้าเอ้า บ่ได้ปะได้พี่น้องเอ้ย
ลัดมาลูกละ
แพตตี้น่ะรู้จักความแท้ๆโอ้ยลูกข่อย
ลัดมาลัดมาไม่ใช่ไปกินข้าวนะ
ใครดอกมันมีหัวนะฮะ ขาวนะหันก็ได้
อัดไว้เด้อ คันมันเข้ามาอัดไว้เด้อ
อืม มันยังมาแล้วบ่ลูก เฮ้อ นี่พายผู้ มันไปทางไหนเลยเลยบ่ บ่ลูกล่ะ อย่ามอกเจ้านะป้าสิไลมาให้นี่ อย่ามอกเจ้านะป้าสิไลมาให้นี่ อย่ามอกเจ้านะ เออมันกลับมาแล้วออกเจ้านะ ออกไปไว้ลูก เห็นไหมได้งัวโคมได้ลูกเอ้ย ย่านได้นี่ เอาโอ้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  จะขึ้นไปยังลูก นั่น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 เอามันจี เอาเอา โอ้โอ้ยลูกเอ้ย อ่อนได้โอ้ย เฮ้ย น้ำก้นมันบัดนี้ลูกล่ะ นี่โอ้ยมันก็หูจักความนี่ มาพี่เจ้านะ มันหูทางเขาแล้ว นี่เข้ามาเลยมาพี่เจ้านะลูกพี่น้องเฮาก็สิได้มารีวิวเถียง ตาม เอฟ ซี ต้องการแล้วพี่น้อง เถียงอันนี้ คือเถียงพ่อตาเพิ่นพี่น้อง เนาะ อืม อืมทีมาแต่ไสลูก บ่มีคนอยู่พี่น้อง เป็นเถียงนา
ลุงไว้แบบเป็นแจดี
ฮะ
ลุงไว้แบบหนาวแตกเลยยะ
ลุงบ่บางนาวแตกย่าน
คนไปอยู่ คือคืออยากมีคนแล้ว
เออ เออแล้วเว้านะ อืมแล้วเว้าหึงบ่ได้
เต้นมาคุดขาง
เออแล้วเว้าจังไดก็
เฮ้ย มีคน คนไปอยู่ยังมีคนเฮ้ยข้างล่างกูแตก
<laughs> ไปขึ้นไปเบิ่งปะ
อีกหน่อย
ลาเคยขึ้นบ่ฮะ
เฮ้ย
เคย คันไดกับพี่น้อง ดอกไปแล้วนี่ คันไดก็ได้ <laughs> ปวกกินพี่น้อง เนาะ สิกล้าขึ้น จังไดก็กล้าพี่น้องเพื่อ เอฟ ซี นี่แหละพี่น้อง หึ เด้พี่น้องเอ้ย ถามเพิ่นว่าโอ้ขึ้นไปโลดสิเป็นหยังว่าซั่นมันบ่มีผู้อยู่เนาะแต่ก่อนเพิ่นก็อยู่นี่แหละเนาะพ่อลูกหกก็ได้พาลูกนอนอยู่นี่พี่น้องและ
ว่าแต่มีประเด็นน้ำเด่นมีภายในครบื
อ ม
ประเด็นที่ท้องคุก
แล้วเพิ่นก็ไปอยู่เถียงเพิ่นเองพี่น้องเดี๋ยวนี้เนาะเถียงบ่ได้มีคนอยู่พี่น้องไปลงลูกปกติดีพี่น้องเนาะ
เย็น
อืมเย็น เย็นสบายหายห่วงเฮาก็สิได้ไปเบิ่งน้ำสางเนาะไปเบิ่งน้ำสางเนาะลูกอืมลูกสาวก็ได้พาความแบบสบายง่ายง่องโอ้สบายเวลาโดนย่อยเออมันสุกเกี่ยวสิเกี่ยวอายุเพิ่นน่ะเกี่ยวปลาวะเกี่ยวอะไรเนาะคงเสียดายเขาว่าซั่นรู้จักเสียดายพี่น้องลูกสาวเขาไอ้มื้อนี้ก็ลมพี่น้องลมแห้งขนาดเลยวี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 มาเบิ่งน้ำสางพี่น้องเอ้ยว้าวอืมพี่น้องขาวงามอืมกินได้แล้วนี่นะกินได้แล้วพี่น้องเอ้ยใส่อ่องตอง
ไปเด้อ
อืมไปเมื่อบานนี่มาเบิ่งแล้วเห็นแล้วน้ำสางก็ได้นะขุดวานนี้มื้อนี้ได้กินพี่น้อง
ทีวี
เออผู้คึมฝนมาเลยผู้ลูกปะปะปะเมื่อลูก
คำบัว
อืมฝนตกงำหัวแหละเฮ้ออืม
อยากใจลูกที่ที่น้องมาฝากไม่อิ่ม
จ้า เลย
น้ำลายดกดก
อืม อืม
ก็ยังช่วยกินที่นี่ว่าอิ่ม
เออน้องเพตตี้ว่าอาน้ำบักหลายๆแต่อยากเอาควายมากินมาสั่นให้มันอิ่มแต่อยากได้ควายซะบ่ฮะอยากได้ควายหุ้ยอ้ายไปอยากได้งัวน้องไปอยากได้ควายบาดนี่พี่น้องเอ้าเอ้าจับดีๆลูก ตัวไหนลูก เออตะกี้นะมันดกบ่ลูก
ได้ทุกเลยหน่วยหนึ่ง
ชุกละหน่วยหนึ่ง อืม เพิ่นเห็นหมากอัน หมากหุ่งพี่น้อง ในเรื่องๆนะพี่น้องเด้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 หมากหุ่งสุก มันคาใบไม้พี่น้อง หมากหุ่งสุกเพิ่นว่าโอ๊ยคือบ่ต่อยเอ้าว่าซั่นสูงแต่พี่น้อง เนาะคือสิมันยาก ไปเมื่อลูก อันนี้ เฮือนเป็นเฮือนของพ่อตาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้อยู่ได้เซาเนาะ
ชวนกล้วย
ชวนกล้วย
กล้วย
อืม
ด้วย
ดวง สวนกล้วยไผลูก
เนี่ย
อืมสวนกล้วยเขาปลูกเขาหญ้า อืม อืม เพิ่นขุดแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ พอมีพี่น้องบอกว่าให้เพิ่นขุดต่อเอาบ่แม่นขุดต่อพี่น้องขอโทษขออภัยให้เพิ่นขุดโพนว่าซั่นเพิ่นขุดแหละพี่น้องเนาะ
แถวที่เฮ้ย
เพิ่นว่าสิกลนออกเบิดนี่บ่หรือจังใดเนาะอันนั้น อืมมีต้นไม้เนาะนั่นน่ะ เพิ่นปลูกผักบ่แม่นแม่จะหว่านในผักแล้วบ่ลูกอย่าไป
เด้มันออก
อืม
ยังเราก็ยังขุดไม่ได้เรื่องหวาน
เออละหว่านกะกะหยังลูก
กับผิด
เออกะของพริก
อืมจะเอาแม่
อืม อืมอืม ไปเมื่อลูก พ้นมาแล้วพวกพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอัมพี่น้อง คลิปนี้พอกันสำนี้พอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดี
ไปดีไปแล้วมันติด
น้อย